สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ มาเจออีกแล้วแยกรัชโยธิน ที่เก่าเวลาเดิม ด่านแยกครับ ที่เก่านะครับนู่น ดึงจากตรงโค้งไหนบ้างโค้งทางออกทางเข้า มีสองมุม สี่แยกรัชโยธินนะครับใครผ่านไปไปมาก็ ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะครับ จะมีจราจร สี่นาย ยืนคนละมุมเลยนะครับ อันนู้นก็อีกคนนึงนู่นฝั่งนู้นก็มีอีกมุมนะนู่นข้างหน้านู่น หน้านู่น สี่แยกครับที่เก่าครับ ตรงนี้จะเป็นแยกครับ แยกที่ ที่เก่าเวลาเดิม จุดไหนไม่ทราบครับ ผมไม่รู้ว่าจุดอะไรนะ แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าจุดยืนดักจับอะครับ เรามุมดูนะ นางเสามุมคน แต่ทางเสา ยืนรออยู่ครับเนี่ยยืน จะเป็นสถานีนี่อันนี้หน้าสถานี อันนี้เราพบเจอนะครับก็เลยมานำเสนอให้ นี่เรามาพบเจอ ยืนรอ เอาใกล้ๆมุมเลยครับนี่ มันมีป้ายครับ ยืนเนี่ยครับเนี่ยหัวมุมเนี่ยครับเลี้ยวมาก็เจอเลยครับ เนี่ยทางรถวิ่งนี่ ไปยืนแอบเสาคนหนุ่มไปยืนแอบคนเสาคนหนึ่งนู่น ยืนอยู่ข้างเสานู่น สี่แยกรัชโยธินครับสี่แยกรัชโยธิน เป็นสองนาย ข้างในนู่นสองนาย เวลาเดิมครับ มาทีไรก็เจอ นี้ผ่านมาเจอครับ ผ่านมาเจอ นี่น่าเป็นน่าจะเป็นสเกลนะสเกลบอกไป คอยวอบอกยืนอยู่นี่ อันนี้จะเป็นคนวอบอก คันนี้ก็เป็นคันวอบอกยืนวอบอกอยู่ คันนี้คือคัน นี่คันนี้คือคัน คันนี้จะวอวอบอก เราจะดูครับไปยืนอยู่ตรงโค้งนะครับเนี่ย ตรงโค้งเลยนะครับ แต่รถวิ่งเลี้ยวซ้ายอ่ะรถมันผ่านเลี้ยวซ้ายตลอดนะครับเส้นเนี้ย สี่แยกรัชโยธินครับรัชโยธิน ขี่ยังมีตรงนี้คนหนึ่งไม่รู้ไปไหนละ ขี่รถไปไหนละ ขี่ยืนอยู่นี่คนหนึ่งนี่บอก มันมีคนบอกข้างเสา อ่าเรามานำเสนอครับนำเสนอ ผมไม่รู้จุดอะไรนะ แต่บ้านผมเรียกว่าจุดดักจับ เรียกจุดดักจับ สี่แยกครับสี่แยก เห็นไหมครับ อันนี้เราเดินอยู่บนฟุตบาทนะ เราเดินอยู่บนฟุตบาทนะตรงนี้จะเป็นนี่ ทางเข้าในทางเข้า ทางเข้าอยู่นี่ กล้อง body camera ครับ มีนะครับอยู่บนหัวแต่ ใช้ได้ไม่ได้ผมไม่ไม่แน่ใจนะ ที่บนบนบวกบนบวกก็มี ตรงนี้เป็นทางโค้งเลยทางโค้งเลย ทางเข้าพอรถเลี้ยวมาปุ๊บ เรียกเลี้ยวเข้าไปข้างในลงเข้าไปข้างใน อ๋อก็ไม่รู้จุดอะไรนะ อันนี้ก็เป็นขาวขาวแดงทางม้าลายเนี่ยทางม้าลาย อ่ะทำถูกทำไปเลยครับเราก็นำเสนอครับ โอ้ถ้าอีกคนหนึ่งยืนอยู่นู่นโอ้ยืนอยู่คนคนเดียวนู่น ยืนรออยู่นะครับนู่นรออยู่นู่นโบกมือคนเก่าครับคนโบกมือ ไม่ได้ไม่ได้ เนี่ยครับคนเก่าครับ โบกไม้โบกมือคนเก่า ยืนอยู่เนี่ยครับ ยืนมองหาความผิดนะ อะไรยืนมองหาความผิด เลยยืนมองหาความผิดสเกลบอกอยู่ซ้ายนู่นสเกลนู่นซ้ายมือนู่น ใช่ไหมเดี๋ยวคือ อันนี้ เรียกว่ายืนรอหาความผิดนะ ใบสั่งคนละใบเนี่ยใบสั่ง เราจะดูว่ามีปรับเป็นวินัยบอกครับเห็นหนังสือใบสั่งนะอันนี้ จะดูว่ามีปรับเป็นวินัยไหม บางท่าน มีคนยืนรอขั้นคนหนึ่งเนี่ยรอบอบอกอยู่เลย ยืนบอบอกนี่ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวได้ดูว่ามีใบปรับเป็นวินัยไหมเดี๋ยวจะนั่งดูเนี่ยครับ ใช่ป่ะเออคนหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะมีเข้าโรงพักอีกไหม อ่าเรานำเสนอไปนะครับ ถ้าเรานำเสนอปุ๊บเขาจะบริการโบกรถทันที เชื่อผมไหมล่ะ เริ่มการโบกรถโบกลากัน แต่อันนี้ไม่ได้โบกนะครับยืนรอความผิดครับจ้องอยู่เนี่ย ดูใกล้เลยดีกว่า อ่าดูชัดๆหน่อยนี่อันนี้ชัดกว่าตรงนี้ชัดกว่า เห็นไหมนี่ การจะเริ่มโบกรถแล้วครับเริ่มโบกแล้วเริ่มโบกเริ่มโบกเริ่มโบกเห็นไหมเจอผมยัง ถ้าเจอกล้องปุ๊บท่านจะเริ่มโบกรถ ยี่ใครโบกแล้วยืน ยืนรอยืนรอยืนแอบมองเนี่ยเขาเริ่มโบกรถกันละเริ่มโบกรถกันละ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับพอดีพบมาพบเจอครับ มาพบเจอมาพบเจอ สี่แยกรัชโยธินสี่แยกรัชโยธิน มาแล้วครับตูดอันนี้ทางโค้งครับคนหนึ่ง เห็นไหม มาแล้วครับโค้งหนึ่ง ทำคู่ค้ำไปเลยครับเราก็ไม่สนับสนุนคนทำความผิดอยู่แล้วครับ น่าจะเป็นระเบียบใหม่แล้วครับระเบียบใหม่ ของสสชครับ กวดขันวินัยจราจรนะครับไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกลวยครับก็มายืนอย่างนี้ครับยืนรอ ยืนรออย่างนี้ครับ เป็นระเบียบใหม่ครับ เคยมีสัมภาษณ์แล้วคนหนึ่งสัมภาษณ์ไว้ขั้นหนึ่งครับระเบียบใหม่ของสสชระเบียบใหม่ เป็นระเบียบใหม่ เป็นระเบียบใหม่ครับ ถ้ามีป้ายมีกลวยมันเกะกะครับก็ไม่ขออนุญาตอีกก็ไม่ขออะไรอีก ยุ่งยากครับยืนอย่างนี้ดีกว่าครับ ยืนอย่างนี้แน่นอนกว่าครับ ไม่ต้องมีกลวยไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีเก็บอะไรครับ ถ้าไปขออนุญาตการตั้งด่านการจุดตรวจนี่ก็ ยุ่งยากครับ ต้องแบกของแบกกลวยแบกป้าย อันนี้ไม่ต้องแบกครับยืนกลางสี่แยกครับระเบียบใหม่ผมว่าน่าจะเป็นระเบียบใหม่นะ เพราะคำ มีคุกที่แหละครับมีคุกที่อายืนอย่างนี้มีคุกที่เลยครับ คุกสอนอคุกที่ อายืนกลางสี่แยกนะครับกลางสี่แยกสี่แยกเนี่ยมีคุกที่ มันมีคุกที่ครับกลางสี่แยกสชครับระเบียบสชระเบียบใหม่ ของสำนักงานการชาติระเบียบใหม่ เป็นระเบียบใหม่ครับ ระเบียบกวดขันวินัยจราจรให้มายืนดักกลางสี่แยกเนี่ยครับไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกลวยนะให้มายืนอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีป้ายมีกลวยครับเก็บไม่ได้ครับลำบากฝนก็ลำบากยืนดีกว่าครับ อย่างนี้มันสบายกว่า อย่างนี้มันสบายกว่าครับเนี่ย เนี่ยขางโค้งนะครับสบายครับ ตรงนี้ก็สบายตรงนี้สบายกว่า เห็นป่ะสบายครับ สวัสดีสมาชิกนะครับพอดีพบมาเจอผ่านมาเจอพอดีก็เลยนำเสนอหน่อยครับ นำเสนอครับนำเสนอนี่นี่ สน.พหลโยธินครับ แยกพหลโยธิน ระเบียบใหม่นะครับระเบียบใหม่น่าจะเป็นระเบียบใหม่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นระเบียบใหม่ของพวกท่านนั่นแหละ ป้ายมันเกะกะกลวยมันเกะกะครับ กวดขันวินัยจราจรไม่ต้องมีป้ายครับเนี่ยเอาอย่างเงี้ยนะครับ สองขั้นนะครับคำขู่คำเลยครับเราสนับสนุนอยู่แล้วไม่เราไม่เข้าข้างคนทำผิดอยู่แล้ว เราก็ดูการปฏิบัติหน้าที่ไปอ่ะของเจ้าที่อะครับ มีครับกล้องเนี่ยกล้องที่หมวกมีแต่ผมไม่แน่ใจนะใช้ได้ไม่ได้นะ กล้องหมวกมี จะเป็นกล้องหมวกทุกคนนะทุกนาย อ่าแล้วเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวเราพาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง พาไปดูอีกฝั่งหนึ่ง ระเบียบนี้น่าจะน่าจะหลายพื้นที่ในกรุงเทพนะไอ้เยืนกลางสี่แยกเนี่ย กวดขันวินัยจราจรไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกลวยบอกอะไรครับ ยืนรอครับยืนรอหาความผิดเนี่ยครับ ยืนรอหาความผิดเนี่ยครับ เฮ้อันนี้ก็คือโค้งนี่อันนี้ทางโค้งนะนี่ทางโค้ง ครับถูกผิดผมไม่เข้าข้างกันแล้วครับนี่ทางโค้ง เดี๋ยวมาปุ๊บนี่จ้าเอ๋นะครับตกใจนี่รถชนเอานะผมบอกเลยนะ ตรงนี้เจ้าจ้าเอ๋ตกใจรถชนเอานะผมบอกเลยนะ อันนี้เป็นทางโค้งเนี่ย อ่าเราเราดูไปนะครับ ไม่มีครับไม่มีป้ายครับระเบียบใหม่ครับผมก็ ขอรชครับน่าเป็นระเบียบใหม่ ผมว่าน่าจะเป็นระเบียบใหม่นะ นี่เป็นระเบียบใหม่ เยืนกันกรุงเทพนี่เยืนกันเก็บพื้นที่เยืนกันอย่างเงี้ย ตามแยกตามมุมเนี่ย โอ้ตามมุมเนี่ย อ่าแล้วเราดูว่าจะมีปรับอะไรบ้างครับ มีว่ากล่าวเตือนไหม เราจะมีว่าวัดกัดเตือนไหมใช้แอปขับดีไหม อ่าเราดูนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านเลยครับ อ่าเราไม่สนับสนุนคนทำผิดอยู่แล้ว เราแค่นำเสนอครับการปฏิบัติหน้าที่ของสน.พหลโยธิน นี่เป็นโค้งไงเนี่ย โอ้ ดูไปนะครับนู่นนู่น ฝั่งนู้นก็อีกมุมนะครับคนละมุมสี่แยกก็สี่แยกสี่มุมเลย สี่แยกก็สี่มุมเลยสน.พหลโยธินครับ ผ่านมาผ่านมาก็ใส่หมวกกันน็อกให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านผ่านผ่านมาก็เส้นนี้ครับเส้นสี่แยกรัชโยธินนะครับ เราไม่สนับสนุนด้วยแล้วครับ แล้วเราประชาสัมพันธ์ก็ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยแล้วกัน หมวกกันน็อก ให้พร้อมสองใบนะ ใบเดียวไม่ผ่านนะต้องใส่หมวกกันน็อกสองใบนะ ต้องใส่หมวกกันน็อกสองใบ โอ้ ยืนรอนะครับ สวยครับเดี๋ยวเราไปดู เห็นไหมเนี่ยนี่ ทางม้าลายนะ ทางม้าลายป่ะทางม้าลาย ทางกรีทางม้าลายครับทางม้าลายใช่ไหม
ตัดก่อนพี่ตัดก่อน
อ่า
อุ้ยคนดูเยอะเนี่ยสามร้อยยี่สิบแล้ว
อ่า อ่าดูเยอะอย่าดูเยอะไปนี่อีกขั้น
เอาเหรอมีเท่าไหร่อ่ะ
อะไรเป็นคนดูเยอะนี่ขั้นไม่ยุ่งเลยผมขั้นทำหน้าที่ไปเลยขั้นทำหน้าที่ไปเลยไม่ต้องดูแล้วเข้าไปดูขั้นขั้นมีโทรศัพท์ขั้นเข้าไปดู
เอาไปขอดู ไม่ผมขอดูด้วยผมขอดูด้วยทำไมอ่ะ ทำไมดูด้วยไม่ได้หรอ อ๋อจะดูชั่วโมงดูด้วยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันโทรศัพท์ผม
ผม
ผมถ่ายอยู่
คุณถ่ายผมใช่ไหมทำไมผมดูไม่ได้
อ่า ก็คุณก็มีโทรศัพท์คุณก็ดูของคุณดิ
เอาผมขอดูไม่ได้เหรอ
ผมถ่ายเขาสดอยู่
เอาคุณพี่ถ่ายผมไง
ก็ผมถ่ายได้ไหมล่ะ
ถ่ายได้ครับทำไมดูดูดูได้ได้ไหม
อ่า ก็อยู่ได้คุณก็โทรศัพท์คุณดูสิ
ก็ขอดูด้วยไหมโทรศัพท์ไม่ได้เอามา
คุณอย่ามาเถียงกับผมไปเลยครับอย่าทำหน้าที่ไปเลย
เอ้า ไม่ได้เสียงขอดูเฉย
คุณอย่าไปทำหน้าที่ไปเลยอย่ามาอย่ามาเถียงกับประชาชน มันไม่ดีครับภาพคุณออกไปไม่ดีนะหกหนึ่งหนึ่ง
อ่ะโอ้โหครับนี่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 
คุณอยากดู คุณอยากดูโทรศัพท์คุณไหมคุณไม่เอาดูอ่ะอ่านั่นมันเรื่องของคุณ
ก็ไม่ได้เอามา เอาขอดูด้วยก็ไม่ได้คุณถ่ายผม
เออผมทำผมขายได้ครับผมเป็นประชาชนนะครับคุณทำปฏิบัติหน้าที่อ่ะ คุณมีโทรศัพท์คุณก็ดูโทรศัพท์คุณสิ เออ คนดูกี่คนก็เรื่องของผมโทรศัพท์ผม เออ อย่ามาเขียนกับประชาชนครับไม่ดีครับพาบอกไปอ่ะท่านสน.พหลโยธิน ผมมีโทรศัพท์คุณก็โทรศัพท์คุณดู จะมาดูโทรศัพท์ผมทำไมโทรศัพท์ผมใครเขาสดอยู่ อันนี้ทางม้าลายนะครับทางม้าลายเดี๋ยวเราก็ดูครับการปฏิบัติหน้าที่ไป เออโทรศัพท์ขั้นก็มีขั้นไม่เอามาดู จะมาดูอะไรผมว่าผมขายข้าวสดอยู่ นะครับ ถ้าเรามายืนปุ๊บจะเริ่มอำนวยความสะดวก จะมีการอำนวยความสะดวก เราไม่ถ่ายนะครับเนี่ยยืนเฉยๆครับยืนรอครับ เออจะขายคนดูกี่คนมันก็เรื่องของผมครับโทรศัพท์ผมแอปผม ท่านจะดูท่านก็เปิดเข้าไปโทรศัพท์ท่านเลย โทรศัพท์ท่านไม่เอามากับใบสั่งท่านเอามาได้อะ เราดูไปแล้วครับนี่เราอยู่ตรงข้างถนนนะครับนี่ข้างข้างรถนี่นะเราไม่ได้ไปเกะกะขวางทางนะครับ เราไม่ได้เกะกะขวางทางครับ เป็นใบสั่งมือครับเป็นใบสั่งมือใบสั่งมือนะเป็นใบสั่งเขียน อันนี้จะเป็นใบสั่งเขียน เห็นไหม ส่วนมากจะเป็นใบสั่งใบสั่งเขียนมือหมด เออท่านไม่ได้เอาโทรศัพท์มาแล้วท่านแอปขับดีท่านจะเอาแอปขับดีที่ไหนมาเตือนประชาชนนะครับ ท่านจะไม่ใช้เลยแอปขับดีอ่ะ ไม่ว่ากล่าวตักเตือนเลยเหรอ สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับสี่แยกรัชโยธินครับก็ผ่านไปผ่านมาก็ระวังหน่อยนะครับ เรานำเสนอครับผิดถูกก็ว่ากันไปครับ เราก็แค่นำเสนอครับ โอ้สามคนนู่นไปยืนอยู่สามคนแล้วครับใต้สะพาน อ่า อ่านี่การการกลับรถใต้สะพานนะ อันนี้ที่กลับรถใต้สะพานเขานะเนี่ย โอ้ อันนี้ที่กลับรถใต้สะพานนะเนี่ย ใช่ไหมการกลับรถนะเนี่ย ยืนรอครับยืนรอ รอดักอยู่นะครับการกลับรถ อันนี้ที่กลับรถใต้สะพานนะ อันนี้ยืนอยู่สามขั้นนะครับ สามขั้น มาอยู่นี่กันหมดแล้ว ตอนแรกมีสเกลหนูสเกลบอก เราบอกต้องแยก แต่ไม่ยืนอยู่ที่หมดเลยยืนอยู่ที่หมดเลยสามขั้น แล้วต้องมีป้ายครับ ยืนอยู่กลางกับรถเนี่ยแหละครับ ผิดถูกก็ว่าไปครับเราก็เป็นสนับสนุนคนทำผิดอยู่แล้วครับ นี่สามขั้นครับนู่น อันนู้นก็อำนวยความสะดวกหน่อยครับ ฝั่งนู้นก็มีคนหนึ่งฝั่งนู้นก็มีคนหนึ่งนะฝั่งนู้นก็มีคนหนึ่ง ฝั่งนู้นก็มีคนหนึ่ง ถ้าใครไม่ชอบใจไม่พอใจก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับผมนำเสนอเฉยๆครับผมเจอผมก็นำเสนอ ผิดถูกก็ว่าไปครับการผิดคำถูก เออ ผมก็อยากรู้ระเบียบสชเขาให้มายืนดักกลางสี่แยกนี่แหละครับ ผมก็อยากรู้ครับในระเบียบนี้ด้วยครับ ไอ้กวดขันวินัยจราจรนี่ไอ้มายืนดักกลางสี่แยกไม่ต้องมีป้ายไม่ต้องมีกลวยใช่ไหมครับ อยากรู้แค่นั้นนะครับ บอกเป็นระเบียบใหม่ จริงหรือไม่ครับเป็นระเบียบใหม่อยากรู้ ไอ้ระเบียบใหม่ที่เอามายืนดักกลางสี่แยกเนี่ยครับระเบียบใหม่ ไอ้กำลังจับผู้ทำความผิดอยู่นะผมไม่ขายหน้าเขานะ ผมขายแค่หน้างานนะ เราก็ดูไปนะครับตรงนี้มีสามขั้นนะครับ ฝั่งนู้นก็อีกสองขั้น ธรรมดาครับหัวไปแล้วครับ หัวก็ทะเลาะกันอยู่ครับ เขาวุ่นวายกันอยู่ตอนนี้ครับ สี่แยกแล้วโยธินครับผ่านไปผ่านมาก็ ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกมาด้วยนะสี่แยกแล้วโยธินเนี่ย อันตรายครับอันตรายครับผมบอกเลย ใครผิดใครถูกก็จับไปครับผมไม่ได้ห้ามอยู่แล้วผมไม่มีอำนาจอยู่แล้วครับผมแค่นำเสนอการปฏิบัติหน้าที่การตั้งจุดตรวจจุดสกัดหรือจุดอะไรแล้วแต่ ผมก็อยากรู้ผมสงสัยนะครับว่าการมายืนแบบนี้การสี่แยกสี่แยกเนี่ย มันได้ด้วยครับสี่แยกกลางขับที่กลับรถอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นระเบียบใหม่ของขั้นที่ส่งที่ออกมาใช่ไหมครับ ผมก็อยากรู้แค่นั้นแหละครับก็นำเสนอให้ท่านดูอ่ะ เพราะส่วนมากในกรุงเทพนี่จะมีทุกพื้นที่เลยนะ กรุงเทพนี่มีทุกพื้นที่นะไอ้มายืนอย่างเงี้ยมายืนกลางโค้งเนี่ยกลางกลับรถเนี่ยไอ้ที่กลับรถเนี่ย เนี่ย ไอ้มายืนกลางที่ขับรถกลางโค้งเนี่ยกลางแยกเนี่ย มีเก็บทุกที่นะในกรุงเทพเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น ข้อบังคับระเบียบใหม่แหละงั้นกล้างั้นผู้น้อยกันผู้น้อยไม่กล้ามาทำหรอกครับไม่กล้ามายืนอย่างนี้หรอกครับเนี่ย เพราะอะไรครับ เอาป้ายกลวยมามันไม่มีที่กั้งครับ เก็บก็ลำบาก จะกั้งก็ลำบาก จะขนก็ลำบาก แบบนี้เดี๋ยวครับมอไซค์จอดยืน คนละมุมเลยอย่างนี้ง่ายกว่าครับ ถ้าเอาป้ายกลวยมากั้งมันยิ่งยากครับ เนี่ยครับ โทรศัพท์ท่านก็มีจะมาดูโทรศัพท์ผมตายแล้ว แต่เราดูไกลบัตรหน้าที่ไปนะครับ
วันนี้กี่โมง
เห็นไหมเนี่ย ยืนใต้สะพานครับ ที่ขับรถ
แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่ ของเรือวิทย์เหนือบางคน
ระเบียบใหม่ และไหนบอกว่าห้ามยืนตรงใต้สะพานการขับรถ ตามสี่แยกหัวมุมผมเห็นก็ยืนกันทุกพื้นที่ในกรุงเทพนะครับ
หาหน่อยนะ
ใครทำผิดก็ออกไปสั่งเลยครับเราก็ไม่ได้สนับสนุนคนทำผิดอยู่แล้ว เราก็นำเสนอไกลบัตรหน้าที่การยืนการ ตั้งจุดตรวจ
ว่า ที่ เรื่องนี้ที่ไหม
เพราะผมไม่ได้ไปยืนกลางถนนครับผมก็อยู่ข้างฟุตบาทนะครับ
ว่า
เราก็นำเสนอไปนะครับผ่านมาผมก็เจอผมก็นำเสนอ
เออ ให้ผมอ่ะหา คนที่มีใกล้ หาใกล้มีได้ไหม สามารถ
ถ้าใช้ไม่ชอบก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะครับผมแค่นำเสนอครับ
แล้วก็ทำข้อสอบ
ถ่ายทอดสดครับการวันการยืนการ ยืนตามสี่แยกตามโค้งที่กลับรถเนี่ยมันได้ด้วยเหรอครับ ผมไม่ได้สนับสนุนคนทำความผิดนะครับ
เป็น
ถ้าผิดก็ออกไปสั่งไป
แล้วก็ไปหลง
ว่าการเตือนไป
เดี๋ยว
ผมไม่ได้ไปห้ามครับเออห้ามนู่นห้ามนี่ผมไม่ได้ห้ามนะถ้าคำผิดก็คำไปเลยครับคำขู่คำเลยเราก็ยืนนำเสนอเจ้าหน้าที่ใครบัตรหน้าที่ไปแค่นี้ครับ ว่าโค้งนี่ทำได้ไหมสี่แยกนี้ยืนได้ไหม ประชาชนก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าระเบียบ มันเป็นระเบียบอะครับ เป็นระเบียบอะครับ อ่าเราไปดูฝั่งหนึ่งนะ ตรงนี้ตรงนี้น่าจะไปหมดแล้วนะ ฝั่งนี้เหลือฝั่งนู้นไปหมดแล้วไอ้ฝั่งนู้นไปหมดแล้วนะนะฝั่งนู้นไปก็ป้อมไป เหลือคนหนึ่ง ท่านนี้น่าจะเป็นผู้คุมด่านหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะเพราะนั่นยืนโบกอย่างเดียวเลยยืนโบกรถอ่ะ เห็นไหมนะครับ ไอ้ป้ายเนี้ยสับสน จะเลี้ยวซ้ายดีจะหรือหรือจะไม่ให้เลี้ยวดี บางคนจับสนไง กลัวกลัวโดนกล้อง ปกติจะให้ให้เลี้ยวซ้ายตอนเย็น เอาดูไปนะครับการปฏิบัติหน้าที่ครับ เราก็นำเสนอใกล้ๆนะครับอยู่ห่างๆเนี่ยครับ หาว่าเราไปขัดขวางอีก เดี๋ยวก็เลิกครับมสิบสี่ เพราะกวดขันวินัยจราจรแป๊บเดียว น่าวอบ่ายแล้วครับอสิบสี่แล้วครับ ฉันที่ชั่วโมงเดียวครับกวดขันวินัยจราจรระเบียบใหม่ ผลสับสนนะครับ จะเลี้ยวไม่เลี้ยวดีซ้ายเนี่ย ปกติจะมีป้ายเลี้ยวให้เลี้ยวซ้ายตลอดนะแต่วันนี้ไม่มีมันจะปิดแค่ช่วงเย็นแต่นี้กลางวันไงคนก็รอติดไฟแดงไม่กล้าเลี้ยวกลัวจะเดินกล้อง เจ้าหน้าที่บอกให้ไป แต่กล้องอ่ะ อ่ะ สวัสดีครับพี่คันนะครับ น่าจะวอสิบสี่แล้วครับ ชูแล้วครับ ตรงนี้ ตรงนี้ไปแล้วนะครับนี่ตรงนี้ไปหมดแล้วนะไม่มีแล้ว ตรงนี้เดินเข้าปะเข้าสอนอไปแล้วครับ ตรงนี้ไม่มีแล้วครับไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวอยู่ใต้สะพานครับใต้สะพานกับตรงแยกแยกแยกนี่ ใต้สะพานตรงแยก คำขู่คำเลยครับเราก็ไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วครับ เราไม่ได้ห้ามเนี่ยครับเราแค่นำเสนอครับ เออว่านี่จุดอะไรจุดกวดขันวินัยจราจร ไม่อยากรู้ว่ากวดขันวินัยจราจรไอ้ไม่ยืนตามสี่แยกตามหัวโค้งนี่มันได้ด้วยเหรอครับ มันต้องมีป้ายบอกใช่ไหมมันต้องมีป้ายแจ้งเตือนบอกใช่ไหมเวลารถเข้ามา ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาจะทำยังไงผมถามแค่นั้นครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุมาจะทำยังไง เพราะมันเป็นทางแยกทางโค้งนะครับทางแยก ตรงนี้เก็บทุกวันนะครับช่วงเวลาเนี่ยสี่ห้าโมงเช้าเนี่ยเก็บทุกวันเส้นเนี้ย เก็บทุกวันครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเอ่อคอมเมนต์ด้วยความสุภาพด้วยนะครับเราก็นำเสนอ สถานการณ์จุดสกัดจุดตรวจ จุดขันวินัยจราจรอะไรนะครับเราก็ ผ่านมาเจอแล้วก็นำเสนอให้ครับ ใช่ครับเก็บทุกวันครับตรงนี้เก็บทุกวัน กรุงเทพ พื้นที่กรุงเทพอ่ะจะเป็นอย่างนี้เก็บทุกที่นะครับจะเป็นอย่างนี้เก็บทุกที่ ไปหมดแล้วครับพอตีแล้วครับเดี๋ยวเราก็ ทำงานต่อครับนั้นเราจบไลฟ์แค่นี้ก่อนแล้วครับไปหมดแล้วครับ ตอนนี้ไปหมดแล้วครับ ไม่มีหมดแล้ว สามคนไปหมดแล้วตรงนี้ยืนโค้งไม่มีแล้วครับไปหมดแล้วครับ ไปหมดแล้วครับสี่แยกไปหมดแล้ว โอ้ก็ไปหมดแล้วครับ เดินไปหมดแล้ว เออ งั้นเราจบไปแค่นี้ก่อนแล้วครับสวัสดีครับพี่พี่ทุกท่านสวัสดีนะครับ เดี๋ยวเราเจอที่ไหนเราจะนำเสนอก่อนนะครับขอบคุณครับ